สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่นะครับ จาก คลิปที่ดู หลายๆคลิปเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการหุงข้าวต้มไก่อะไรอีกมากมายนะครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยยังหาคลิปไม่เจอนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยไปเปิดดูคลิปของการต้มไก่แล้วก็จะคอมเมนต์ถามมาว่า คลิปหุงข้าวดูตรงไหนนะครับส่วนบางคนไปดูคลิปหุงข้าวเสร็จแล้วก็จะมาถามว่าไอ้คลิปต้มไก่ดูตรงไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวหรือต้มไก่นะครับแต่ว่าก็จะแยกเป็น2คลิปนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของเรื่อง ต้มไก่นะครับ ต้มไก่ลงขายทุกวันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ขั้นตอนมีอะไรบ้างก็จะทำแบบ ให้มันรวบรัดแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ สำหรับไก่ที่ใช้วันนี้นะครับก็ซื้อมาเป็นถุงนะครับก็ ในหนึ่งถุงเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ว่า10 กิโลนะครับ10 กิโล แต่ว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยก็จะมี5ตัวนะครับ5ตัว นี่นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย โดยปกติเนี่ยจะได้ตัวละ2กิโล2กิโลพอดีพอดีนะครับแต่ว่าบางครั้งก็จะมีตัวที่มันใหญ่ นี่อย่างตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้น่าจะ2โลกว่าถึง2โลครึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมี ก็ประมาณ น่าจะเป็นโล6ขีดเห็นไหมครับมันก็จะมีคละมาแต่โดยปกติก็คือจะใช้ รุ่นที่เป็น2กิโลจะมากกว่า นะครับวันนี้น่าจะเป็น2กิโล กว่าๆนะครับพวกนี้มันเพราะนั้นมันก็เลยมีตัวเล็ก นะครับตัวเล็กมาด้วย เพราะว่าถ้าเป็น2กิโลกว่าทุกตัวเนี่ยมันก็จะเกิน10โลนะครับ มันก็เลยมีตัวเล็ก แจมมาตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวจะแยกออกจะไม่ต้มอันนี้นะครับเพราะว่า ไซส์มันต่างจากตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็อยู่ที่2กิโล2กิโล2ขีดนะครับเห็นไหมครับใหญ่ ไซส์จะต่างกันเลยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับไซส์จะต่างกันมากเลยนะครับเพราะนั้นเราจะต้มรวมกันไม่ได้นะครับเราต้องแยก ในไก่ที่เป็นไซส์เดียวกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะหุงข้าวเนี่ย <coughs> เราต้องเอาไก่ขึ้นมาชั่งก่อนนะครับ ชั่งเพื่อที่จะตรวจสอบน้ำหนักนะครับว่า เราจะขายไก่วันนี้เราจะขายกี่ตัวนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย2 โล 2นะครับ ส่วนตัวนี้ก็2 โล 2นะครับ ก็เป็น4 โล 4แล้วนะครับ4 โล 4 4 โล 4นะครับเดี๋ยวดูตัวนี้ ตัวนี้ก็2 โลขีดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็โล 8นะครับ ก็เห็นไหมครับหลังจากที่เราชั่งแล้วเนี่ย8 กิโล 6 ขีดนะครับเกือบ9 กิโลนะครับเพราะนั้นเราก็จะรู้เลยว่า วันนี้เราจะหุงข้าว เท่าไหร่นะครับเราจะมากะโดยที่ใช้ตัวไก่เป็นเกณฑ์ไม่ได้นะครับเราต้องใช้วิธีการชั่งเพื่อ มาตรฐานหรือความแน่นอนแล้วก็ความแม่นยำนะครับเพราะนั้นพอเราทำไปเรื่อยเนี่ยข้าวกับไก่ที่เราขายมันก็จะ balance กันนะครับมันก็จะไม่มีอะไรเหลือไม่มีไก่เหลือไม่มีข้าวเหลือมันก็จะพอดีกันนะครับ ทุกอย่างนี้ขึ้นอยู่กับ การที่เราทำอยู่ทุกวันนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้ ทำความสะอาดไก่นะครับด้วยเกลือนะครับ ด้วยเกลือนะครับ หลังจากนั้นก็ดึง พวกเครื่องข้างในมันออกให้หมดนะครับ พวกสากพวกปอดอะไรที่อยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นลักษณะพวกนี้นะครับดึงออกให้หมดนะครับ หลังจากทาเกลือทิ้งไว้นะครับก็ประมาณสัก5 หรือ 10 นาทีนะครับ หลังจากที่ทาเกลือทิ้งไว้แล้วนะครับก็นำไก่ไปล้างให้หมดนะครับ ล้างเกลือออกให้หมดนะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับให้เราทำการลวกไก่ก่อนนะครับ กินไปครับ ประมาณ 5-10 ครั้งนะครับเป็นการไล่ความเย็นที่อยู่ในตัวไก่นะครับเพื่อที่จะให้อุณหภูมิเนี่ย มันเสมอกันนะครับความเย็นของตัวไก่นะครับ ก็จะถูกน้ำร้อนพาออกมาด้านนอกนะครับแต่ต้องเป็นน้ำเดือดนะครับถ้าน้ำไม่เดือดเดี๋ยว น้ำต้มไก่จะเหม็นคาวนะครับ หลังจากนั้นใส่เกลือนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ พอน้ำเดือดก็ ช้อนฟองมันออกสักหน่อยนะครับฟองดำๆเนี่ย เบาแก๊สลงสักหน่อยนะครับตอนนี้ นี่ก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ น้ำยังเดือดอยู่นะครับให้เดือดแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ ใส่นะครับ ไล่ฟองอากาศในท้องไก่ออกนะครับเนี่ยครับโดยยกข้างหลังขึ้นนะครับเนี่ยยกท้ายไก่ขึ้นนะครับให้ฟองอากาศด้านในมัน ออกนะครับถ้าไม่ไล่ออกนี่เวลา เดี๋ยวฟองอากาศขยายตัวแล้วมันจะพาตัวไก่ลอยขึ้นมาก่อนนะครับ หม้อนี้เป็นหม้อเบอร์40นะครับต้มไก่ได้4ตัวครับ ตัวละ2โลกว่าๆนี่ต้มได้4ตัวแล้ว2โล2คือต้มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับหม้อขนาดนี้เพราะว่าความร้อนจะไม่เพียงพอนะครับ คือความร้อนของน้ำนะครับไม่ได้หมายถึงว่าความร้อนของแก๊สนะครับเพราะว่า ถ้ามีน้ำมากเนี่ยความร้อนมันก็จะทั่วถึงนะครับอุณหภูมิก็จะคงที่แต่ถ้าเกิดน้ำน้อยไปเนี่ยใส่ไก่จนแน่นหม้อเนี่ย อุณหภูมิของน้ำมันก็ จะถูกมาแทนที่ด้วยตัวไก่นะครับ ไม่ทำให้ไก่นี่สุกไม่ทั่วถึงกันนะครับ อันนี้เป็นไก่ใหญ่นะครับนี่ เลี้ยงลำบากเหมือนกันนะ คือต้องเลี้ยงให้จมน้ำให้หมดนะครับอย่าให้มีส่วนไหนโผล่ขึ้นมานะครับถ้าส่วนไหนโผล่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ย ส่วนตรงนั้นจะเป็นสีดำๆคล้ำๆนะครับ สีไม่สวยนะครับต้องกดไว้ให้มิด น้ำทุกตัวเลยนะครับ อย่าให้มีโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะซึ้งมาทับไว้ก่อนนะครับ ทับเพื่อที่จะ ไม่ให้โซนใดโซนหนึ่งมันลอยน้ำขึ้นมานะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะสีไม่สวยนะครับ อันนี้หลังจากผ่านไป <coughs> ประมาณ55 นาทีแล้วนะครับ เกือบชั่วโมงนะครับเอานี้ออกพอยกที่กดไก่ขึ้นเนี่ยไก่จะลอยขึ้นมานะครับ การนำน้ำไก่ก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะนะครับ เล็กน้อย แล้วก็ละลายด้วยน้ำต้มไก่น้ำร้อนเนี่ยนะครับ น้ำที่เราใช้ต้มไก่ ละลายนะครับ จากนั้นก็เอาไก่ขึ้นมาเลยครับ ก็น้ำเกลือนะครับกับผงชูรสที่ใส่ไว้ราดลงไปเลยครับ ตัวนี้หนังแตกข้างหลังนี่ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ เพิ่งจะเคยเจอเป็นตัวแรกนะครับ เสร็จแล้วให้ใส่หม้อไว้นะครับ แล้วก็ฝาเลยนะครับ วิธีนี้จะทำให้เนื้อไก่นี่นุ่มมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คงจะได้ความรู้นะครับ สามารถนำไปปรับปรุง นำไปฝึกฝนนะครับ เพื่อที่จะใช้ประกอบอาชีพนะครับในวัน ต่อไปนะครับ ก็มีข้อสงสัย อะไรก็สามารถทักเข้ามาในไลน์หรือ ทักไว้ใน หน้า YouTube ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ